จีน เอาหุ่นยนต์มาต่อยกันทำไม วิ่งแข่งมาราธอนก็มี ทั้งหมดนี้เขาทำไปเพื่ออะไร มองเผินๆเหมือนเป็นเรื่องขำๆนะคะ แต่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่โชว์ แต่มันคือยุทธศาสตร์ชาติ แผนการใหญ่ของจีนที่จะเปลี่ยนโลก กับสงครามอนาคตที่หุ่นยนต์จะแทนที่มนุษย์ในทุกสนามรบ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวแผนจีน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ เทปนี้นะคะ ระดาอยากจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจภาพใหญ่ในเชิงของเศรษฐกิจดิจิทัลกันบ้างค่ะ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าทำไมจีนถึงโฟกัสกับการพัฒนาหุ่นยนต์มนุษย์หรือ Humanoid มากขนาดนี้นะคะ เพราะต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความล้ำหน้าของเทคโนโลยีค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคตชีวิตของเราทุกคนค่ะทุกอย่างเริ่มต้นมาจากนโยบายลูกคนเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ดูเหมือนว่าจะแก้ปัญหาประชากรมากเกินไป แต่กลับกลายเป็นหายนะที่ทำให้จีนสูญเสียเด็กไปกว่า สี่ร้อย ล้านคน ผลที่ตามมาจากเรื่องนี้ก็คือว่าประชากรจีนเริ่มลดลงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ คนหนุ่มสาววัยทำงานจะหายไปเกือบ หนึ่งร้อย ล้านคนภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบว่ามากขนาดไหนนะคะ ก็เทียบเท่ากับประชากรเวียดนามทั้งประเทศหายไปเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ จะมีคนแก่อายุเกิน หกสิบ ปีเนี่ยคิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด และอัตราส่วนการพึ่งพิงจะสูงถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ นะคะก็มีการคาดการณ์ค่ะว่าปัญหานี้จะทำให้ จี ดี พี ของจีนโตช้าลง สำหรับประเทศที่ต้องพึ่งพาการผลิตแล้วก็แรงงานจำนวนมากนะคะ นี่คือวิกฤตที่ต้องแก้ด่วนๆเลยแหละค่ะ แถมค่าแรงในจีนนะคะก็แพงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย ทำให้สูญเสียความได้เปรียบในการเป็นโรงงานโลก บริษัทต่างชาติก็มีการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินเดีย หรือว่าบังคลาเทศต้องบอกว่าจีนเห็นสัญญาณนี้ดีค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เลยมีการใช้หุ่นยนต์อุตสาหกรรมแบบเก่ามาแก้ปัญหานะคะ แต่ด้วยโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว มันก็เลยไม่ได้ work ขนาดนั้น ลองจินตนาการแบบนี้ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีโรงงานหลายล้านตารางฟุต แต่หุ่นยนต์แบบเก่าคือมันใหญ่แล้วก็ไม่ได้คล่องตัวมากขนาดนั้น เดินผ่านประตูธรรมดายังไม่ได้ ต้องรื้อทั้งโรงงาน เปลี่ยนประตูเสาเข็มค่าใช้จ่ายก็บานเบอร์อีก นอกจากนี้ค่ะ หุ่นยนต์แบบนี้นะคะมันเนียบก็จริงแต่ทื่อค่ะ หมายความว่ามันทำได้แค่งานเดียว วันนี้สอนให้ทำโทรศัพท์ พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าต้องการทำแท็บเล็ตมันก็งงแล้วแต่โรงงานที่จีนค่ะที่ประสบความสำเร็จจำเป็นต้องคล่องแคล่ว เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ได้เร็วตามกระแสตลาดที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน หุ่นยนต์มนุษย์จึงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบค่ะ เดินผ่านประตูก็ได้ ใช้เครื่องมือเดียวกับคนก็ได้ กดปุ่มเครื่องจักรก็ได้ เปลี่ยนงานได้ด้วยการอัปเดตโปรแกรมไม่ต้องรื้อทั้งโรงงานค่ะ จีนก็ทุ่มเทพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งหลังๆมานี้นะคะ เราก็เห็นข่าวแปลกๆเกี่ยวกับหุ่นยนต์จีนเป็นระยะ ตั้งแต่การแข่งขันวิ่งมาราธอนที่ทำให้โลกตะลึง ล่าสุดค่ะที่พูดถึงกันทั่วโลกเลยก็คือการแข่งขันมวยหุ่นยนต์ก็คือเอาหุ่นยนต์มาต่อยกันนี่แหละค่ะ เวลามีข่าวแบบนี้ออกมานะคะ โลกก็จะงงๆหน่อยว่า เอ๊ะ พี่จีนเขาจะทำไปทำไมนะ แต่เบื้องหลังข่าวแปลกๆเหล่านี้ค่ะ มันมีแผนการใหญ่ที่ซ่อนอยู่มากกว่านั้นค่ะ และนี่คือ สาม ประเด็นสำคัญที่เราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันว่า เบื้องหลังของเรื่องราวเหล่านี้มีอะไรที่ซ่อนอยู่ จีนทำไปทำไม จีนได้อะไร และจะส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้ยังไงบ้าง ประเด็นที่หนึ่ง สร้างการทดสอบในโลกจริง การแข่งขันกีฬาหุ่นยนต์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ แต่เป็นการทดสอบความสามารถที่สำคัญมากในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ทุกคนลองคิดดูแบบนี้นะคะ หุ่นยนต์ที่จะไปทำงานจริงในโรงงาน มันต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น พื้นลื่น สิ่งกีดขวาง แบกของหนัก แต่การทดสอบในห้องแลบมันก็เหมือนการแบบเหมือนเราสอนเด็กขับรถในสนามฝึก ก็ออกมาสมบูรณ์แบบก็จริง แต่พอออกไปขับรถบนถนนจริง เด็กคนนั้นอาจจะขับไม่ได้เลยก็ว่าได้ดังนั้นการต่อยมวยก็มองได้ว่าเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งขั้นสุดขีด ซึ่งหุ่นยนต์ต้องใช้ความสมดุลการตอบสนองอย่างรวดเร็วแล้วก็ลุกขึ้นได้หลังจากล้มนะคะ แสดงให้เห็นว่านี่แหละพร้อมทำงานหนักแล้ว ส่วนการวิ่งแข่งมาราธอนนะคะ เป็นการทดสอบความทนทานสุดขีดเหมือนกันค่ะ ภายใต้แสงแดดลมแรงถ้าเกิดว่าวิ่งครบ แสดงว่าแบตเตอรี่แล้วก็ระบบระบายความร้อนแข็งแรงพอที่จะทำงานยาวๆได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ การแข่งขันสาธารณะได้สร้างแรงกดดันเหมือนจริง วิศวกรต้องแก้ปัญหาทันทีไม่ได้ซ่อนข้อบกพร่องทำให้การพัฒนาเร็วขึ้น แถมผลพลอยได้จากเรื่องนี้นะคะ มองว่านี่เป็นเหมือนกับโรงเรียนสาธิตที่ให้โลกได้เห็นเทคโนโลยีของจีนค่ะ ว่าก้าวหน้าขนาดไหน คนทั่วโลกจะจดจำหุ่นยนต์จีนที่ต่อยมวยได้ มากกว่าหุ่นยนต์จีนในบูธแสดงสินค้าค่ะ ต้องบอกว่าจีนจริงจังจนสร้างมหาวิทยาลัยหุ่นยนต์ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ มีหุ่นยนต์กว่าร้อยชนิดจากบริษัทต่างๆ มาเรียนทักษะหลายๆอย่าง เหมือนกับเด็กที่ต้องเรียนจนเก่ง ตั้งเป้าให้สามารถสร้างข้อมูลได้ ห้าหมื่น รายการต่อวัน เป้าหมายก็คือต้องการสร้าง superbrain ให้หุ่นยนต์เชื่อมต่อกันได้นั่นเอง ประเด็นที่สอง ปั๊มเงินสร้างจักรวรรดิหุ่นยนต์ จีนประกาศจัดตั้งกองทุนเฉพาะสำหรับหุ่นยนต์ AI มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านล้านหยวน หรือเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐตลอด ยี่สิบ ปี นอกจากนี้เขายังมีอาวุธลับอย่างต้นทุนข้อมูลที่จีนทำได้ต่ำกว่าหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งหมายความว่าถ้าข้อมูลคืออาหารของปัญญาประดิษฐ์ ยิ่งมีข้อมูลเยอะ AI ยิ่งฉลาด จีนจึงสามารถฝึกหุ่นยนต์ได้เร็วและถูกกว่าใครในโลก แถมรัฐบาลจีนยังออกแผนเฉพาะหุ่นยนต์ Humanoid เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป้าหมายชัดเจนเลยก็คือภายในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องผลิตให้ได้จำนวนมาก และภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีห่วงโซ่อุปทานที่สมบูรณ์ แต่ปัญหาที่ยังมีก็คือว่าเทคโนโลยียังไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะ ทั้งแบตเตอรี่ยังหมดเร็ว ส่วนความแม่นยำก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาไปใช้งานได้แพร่หลายขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้ถือว่าอัตราการล้มเหลวก็ยังสูง อย่างที่เราเห็นที่เขามาวิ่งมาราธอนที่มีแค่ สี่ใน ยี่สิบเอ็ด ตัวเท่านั้นที่รอดเข้าเส้นชัย ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าพิจารณาดีๆ ก็แสดงให้เห็นว่า Humanoid ที่จะมาแทนแรงงานคนได้อย่างสมบูรณ์แบบนั้นยังต้องมีการพัฒนาอีกเยอะค่ะ แต่ nature ของจีนนะคะ พวกเขาไม่ได้รอให้เทคโนโลยีสมบูรณ์แบบ แต่ใช้การพัฒนาและการทดสอบสาธารณะเป็นเครื่องมือในการเร่งพัฒนาค่ะ และการที่หุ่นยนต์ต่อยกันหรือว่ามาวิ่งมาราธอนก็ทำให้ค้นพบจุดอ่อนและแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งล้มเหลวมาก ยิ่งเรียนรู้เร็ว นี่คือปรัชญาการพัฒนาแบบจีนนั่นเอง ประเด็นที่สาม เปลี่ยนเกมของการผลิตด้วย Humanoid ต้องบอกว่าตลาดหุ่นยนต์มนุษย์ในจีนกำลังเติบโตแบบระเบิดเหมือนลูกโป่งที่กำลังขยายตัวอย่างไม่หยุดจากตลาดเล็กๆ กลายเป็นอุตสาหกรรมมหึมาภายในไม่กี่ปี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขนะคะ แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การนำหุ่นยนต์มนุษย์เข้ามาใช้ในการผลิตจะเป็นการเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง ผู้เชี่ยวชาญมองว่าต้นทุนการผลิตจะลดลงแบบน่าทึ่ง จุดเด่นของหุ่นยนต์มนุษย์คือทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องลาหยุด ไม่ต้องจ่ายเงินเดือน ไม่ต้องมีประกันสังคม โกลแมนแซคคาดการณ์ค่ะว่าภายในปี สองพันสามสิบห้า ทั่วโลกจะมีหุ่นยนต์ Humanoid ขายกว่า หนึ่งล้านสี่แสน ตัวต่อปี ตลาดจะมีมูลค่ากว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว นอกจากนี้ต้องบอกว่าจีนไม่ได้แค่ผลิตขาย แต่กำลังกลืนเทคโนโลยีจากทั่วโลกด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก ถ้าหลายคนยังจำกันได้นะคะ มีข่าวดังข้ามทวีปค่ะ มีเดียบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีน เสนอซื้อกิจการคูค่า ซึ่งเป็นบริษัทเยอรมัน หนึ่งในผู้ผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมรายใหญ่ของโลก ซึ่งดีลนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามองดีๆเนี่ย จีนเหมือนได้ถือครองสมบัติล้ำค่าในยุทธศาสตร์ระดับโลกของสงครามเทคโนโลยีที่กำลังเข้มข้น และต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะ จีนมุ่งมั่นอย่างเต็มร้อยในการที่จะสร้างห่วงโซ่อุปทานชิป ที่จะเป็นอิสระแบบไม่พึ่งพาใคร และตอนนี้นะคะ หุ่นยนต์จีนก็แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว ทั้งช่วยงานในศูนย์โลจิสติกส์ที่คูเวต ต้อนรับนักท่องเที่ยวในริยาดหรือว่าจะทำความสะอาดในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เซอร์เบีย แถมยังส่งออกหุ่นยนต์บริการที่สร้างรายได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านหยวน หรือคิดเป็นมากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย และจีนนะคะ ถือว่าเป็นผู้ส่งออกหุ่นยนต์อุตสาหกรรมรายใหญ่เป็นอันดับสองของโลกด้วยค่ะ นี่เป็นสัญญาณชัดเจนค่ะ ว่าจีนไม่ได้แค่ผลิตเพื่อใช้เอง แต่กำลังส่งออกไปครองตลาดโลก เหมือนที่เคยทำกับมือถือ คอมพิวเตอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า และกำลังมุ่งสู่การเป็นเจ้าแห่งยุคหุ่นยนต์มนุษย์ของโลก ต้องบอกว่าจีนไม่ได้สร้างแค่หุ่นยนต์หรอกค่ะ แต่เป็นการเปลี่ยนอนาคตของโลกแรงงาน ที่มองปัญหาประชากรเป็นโอกาส และใช้เทคโนโลยีเป็นทางออก สิบ ปีข้างหน้านะคะ เราอาจไม่รู้หรอกค่ะว่างานของคุณที่หายไป อาจไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจตกต่ำ แต่อาจเป็นเพราะหุ่นยนต์ทำได้ดีกว่า ถูกกว่า และไม่เคยเหนื่อย หุ่นยนต์ที่ต่อยมวยได้ในวันนี้อาจจะมาแย่งงานคุณในวันข้างหน้าก็เป็นไปได้ ที่น่ากลัวกว่าก็คือ เมื่อจีนควบคุมเทคโนโลยีนี้ได้ พวกเขาก็จะควบคุมอนาคตของโลกได้ด้วย ในวันนี้นะคะ เราอาจจะต้องซื้อมือถือจากจีน แต่คราวนี้กลับเป็นแรงงานที่จะมาแทนที่มนุษย์ คำถามสำคัญในวันนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงหรอกค่ะ แต่เป็นเรายังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ต่างหาก ติดตามเรื่องราวที่จะพาคุณไปไขความลับถอดรหัสกลยุทธ์ธุรกิจแห่งโลกนวัตกรรม กับรดา ลภัสรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ